ขั้นตอนการใช้ฟังก์ชัน B สี่ to A สี่ นะครับ ขั้นตอนแรกกดเข้าไปใน Favorite นะครับ กดเลือกฟังก์ชัน B สี่ to A สี่ นะครับ หลังจากนั้นการใช้งานก็วางต้นฉบับที่เครื่องนะครับ กดปุ่ม Start เครื่องก็จะทำการสแกนนะครับ ย่อขนาดต้นฉบับให้พอดีกับกระดาษที่เราเลือกนะครับ ในที่นี้ก็เป็นกระดาษ เอ สี่ อย่างถ้าต้นฉบับมี สอง หน้านะครับ ให้พลิกต้นฉบับแล้วก็กดปุ่ม Start อีกรอบหนึ่ง เครื่องก็จะทำการสแกนอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วเรากดไปที่ Finish Scan นะครับ เครื่องก็จะทำการถ่ายออกมา อันนี้ขั้นตอนการใช้งานมีเท่านี้นะครับ ส่วนวิธีการ Set up ฟังก์ชันนะครับ ให้เข้าไปดูในฟังก์ชันก่อนนะครับ ดูที่ Original Orientation นะครับ เลือกเป็น Top Edge on Left นะครับ แล้วก็กดปิดไปนะครับ หน้านี้ มาดูที่ส่วนของ Paper Selection ให้เลือกเป็นกระดาษจากถาดที่ หนึ่ง นะครับ Zoom นะครับ ตั้งเป็น Auto และก็ Duplex นะครับ ตั้งเป็นตัวนี้นะครับ ในส่วนของการ Set up ฟังก์ชันก็มีเพียงเท่านี้นะครับ